สวัสดีครับ ช่องเหรียญรอ10ครับ ช่องนี้คลิปนี้ เป็นคลิปแนะนำนะครับไม่ใช่คลิปรับซื้อนะครับ ท่านผู้ชมหรือว่า FC ที่เคยสอบถามเข้ามา มีครับมีค่ะ มีหลายเหรียญครับอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้น ทางช่องของเราขอแนะนำนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ ไม่ใช่ คลิป ทางช่องของเรารับซื้อแล้วก็ไม่ใช่เหรียญทางช่องของเรารับซื้อนะครับเป็นเหรียญ ที่ทางช่องแนะนำและเป็นคลิป แนะนำเหรียญให้ FC ท่านผู้ชมนักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญได้รับรู้ ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญที่ทางช่องของเรานำมา ทำคลิปหรือนำมารีวิวให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สองเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญแปลก ยังไงครับ แนะนำเหรียญแปลกครับ แนะนำเหรียญแปลก10 บาทปีพ.ศ.นี้แปลกแบบไหน ไปดูพร้อมกันนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก นะครับ เหรียญแปลก สองเหรียญนี้ ลักษณะแบบนี้นะครับ รับรองว่า FC หรือว่าท่านผู้ชมนะครับไม่เคยได้พบเจอ แล้วก็ไม่เคยได้ชมในช่องไหนมาก่อน นอกจากช่อง เหรียญรอ10แล้ว นะครับ ท่านผู้ชมก็อาจจะไม่ได้ชมเลย ก็มาสังเกตนะครับความแปลกแปลกแบบไหนเหรียญที่ทางช่องของเรานำมาให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับ ก็ไปดูด้านหลังนะครับ ปีพ.ศ. 2537 นะครับ ปีพ.ศ. 2537 ชนิด10 บาท เหรียญนี้ที่ว่าแปลก แปลกตรงไหน ให้ FC ไปดูพร้อมกัน นะครับ ก็อาจจะมองยากหน่อยนะครับจุดที่มันแปลก รับรองว่า ท่านผู้ชมจะ ตกตะลึงเลยทีเดียวนะครับถ้าท่านผู้ชมมีเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2537 ก็สามารถเอามาเปรียบเทียบได้ในคลิปนี้นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมไปสังเกตนะครับตรง ยอดเจดีย์วัดอรุณ นะครับ เป็นแบบไหน ผมไม่ขออธิบาย แต่ให้ท่านผู้ชมได้ สังเกตเอา นะครับ ตรงยอดเจดีย์นะครับ จะมีความแปลกนะครับ จะมีความแปลกในลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีความแปลกในลักษณะแบบนี้ เหมือนเคลื่อนเหมือนปั๊มซ้อนอะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้ยอดเจดีย์ใหญ่ แต่ถ้ามายอดเจดีย์เล็ก ด้านซ้ายหนึ่งยอดจะมีนะครับ จะมีจุดแปลก แล้วก็ด้านขวาสองยอด จะมีจุดแปลกนะครับ ไม่ได้มีเหรียญเดียวนะครับ มีสองเหรียญเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับ มีสองเหรียญเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้จะชัดกว่านะครับ เหรียญนี้จะชัดกว่า สังเกตนะครับ เนี่ยยอดเจดีย์ใหญ่เหมือนกันเป็นเหมือนกัน ยอดเจดีย์เล็ก ยอดเจดีย์เล็ก ด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงฐานใต้ฐานวัดอรุณเนี่ยนะครับ ก็จะมีความผิดปกติเหมือนกันนะครับ ก็ให้สังเกตดูนะครับ ทั้งสองเหรียญเลยก็จะมีความผิดปกติตรงใต้ฐานวัดอรุณนะครับ นี่คือความแปลกของเหรียญปีพ.ศ. 2537 ยังมีอีกหลายรูปแบบนะครับในปีพ.ศ. นี้จะเป็นลักษณะผิดปกติเป็นลักษณะแปลกนะครับ ทางช่องของเราก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูไปก็ประมาณหลายเหรียญพอสมควรหลายรูปแบบพอสมควรสำหรับปีพ.ศ. 2537 นะครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับ เหรียญนี้ก็เรามาแนะนำในการซื้อขายนะครับ เรามาแนะนำในการซื้อขายทางช่องของเรานะครับ ก็ให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดต้องการอยากจะได้เหรียญ1 บาท ครุฑปี 17 นะครับ เหรียญ1 บาทครุฑปี 17 ท่านใดอยากจะได้ไปสะสมนะครับ ก็สามารถนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ สอบถามเข้ามาสั่งจอง ตกลงการซื้อขายนะครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากสะสมนะครับ ก็สั่งจองเข้ามาตกลงการซื้อขายกันนะครับ จะเอาจำนวนเท่าไหร่ เหรียญครุฑ17จะเอาจำนวนเท่าไหร่ เหรียญครุฑเก้าเหลี่ยม5 บาท จะเอาจำนวนเท่าไหร่นะครับ ปีพ.ศ. 2515 5 บาทเก้าเหลี่ยม ปีพ.ศ. 2517นะครับ 1 บาทหลังครุฑก็ติดต่อสอบถามนะครับ ทางไลน์เพิ่มเพื่อนเบอร์ไลน์ก็ 0902109468 อีกเบอร์หนึ่งก็ 0637125266 เพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักทายมาพูดคุยสั่งจองตกลงราคาการซื้อขาย ตกลงราคากันแล้วก็ต้องการจำนวนเท่าไหร่ สั่งจองยืนยันนะครับ ยืนยันแล้วก็โอนตามจำนวนที่ตกลงกันนะครับ พอโอนเสร็จแล้ว เราก็จะจัดส่งให้ท่านตามจำนวนที่ตกลงกัน รับรองว่าเหรียญจะถึงมือของท่าน ถ้าต่างจังหวัดก็จะประมาณ 3 วันนะครับ อย่างช้าก็ 5 วัน ถ้าไปช้าที่สุดอยู่ที่ต้นทางหรือปลายทางก็แล้วแต่นี่นะครับ อย่างช้าก็ 5 วันนะครับ ก็มาให้ข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้ดู ทางช่องของเรามีเหรียญแนะนำไม่ว่าจะเป็นเหรียญแปลกมาให้ข้อมูล มีเหรียญที่ชอบสะสมหรือว่ามีเหรียญที่น่าสะสม ก็มานำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ